กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ
พี่แป้งแกไปไกลแล้วคงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรอกครับ แกไปนานแล้วพี่แป้ง นะอัยการมาตำรวจให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวกลับมาจากต่างประเทศโถเจ้าพระคุณเอ้ยทั้งอัยการและตำรวจเจ้าพระคุณเอ้ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าไม่สามารถจะจับกับคุณหนึ่งยุคนผมก็บอกแล้วฟันธง ฟันธงฟันธงเลยนะว่ากลับเอาว่า แป้งไม่มีทางกลับมามอบตัว 100% และทุกวันนี้ตำรวจก็จับคนนั้นจับคนนี้คนบ้านนั้นบ้านนี้ก็ต้องทำไปครับทำไมทำก็เขาก็ด่าเพื่อนผมบอกเป็นตำรวจไม่ต้องทำไปค้นนั่นค้นนี่ไป นะบางคนบอกเหมือนละครหรือเปล่ามันก็คล้ายๆละครอ่ะอยู่เฉยๆเขาก็ด่าตำรวจก็ต้องไปค้นบ้านนี้เอาคนนี้ไปค้นคนนี้จับคนนั้นคนนี้ไปก็ต้องทำไป ทั้งที่ในใจก็รู้อยู่แก่ใจว่า พี่แป้งแกไปไกลแล้วคงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรอกครับ แกไปนานแล้วพี่แป้ง นะอัยการมาตำรวจให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวกลับมาจากต่างประเทศโถเจ้าพระคุณเอ้ยทั้งอัยการและตำรวจเจ้าพระคุณเอ้ยเรารู้อยู่แก่ใจว่าไม่สามารถจะจับตัวเขาได้หรอก นะถึงแม้จะอยู่ว่าอยู่ประเทศไหนจังหวัดไหนก็จับไม่ได้สมัยทักษิณหนีไปอยู่ดูไบไลฟ์สดเกือบทุกวันน่ะ ยังไม่มีปัญญาจับเลยยิ่งลักษณ์ก็ไปอยู่ดูไบไม่เห็นจะจับเลย นะครับ นะบอกว่าเดี๋ยวจะจับมาเนี่ยไปจับมาเลยครับเนี่ยยิ่งลักษณ์อยู่เนี่ยหนีก็ดีทุจริตคอร์รัปชัน ทักษิณก็หนีไปเห็นจับมาได้เลยครับ ไปจับยิ่งลักษณ์มาสิครับ อัยการไปจับมาหน่อย นะตำรวจไม่มีทางหรอกครับคนไหนมีเงินเนี่ยมันจับไม่ได้หรอกเงินมันเยอะ ถ้าเราเงินเยอะใครจะมาจับเราอย่างเช่นเนี่ยบอส อยู่วิทยาอะไรบอสกระทิงแดงเนี่ย จับได้ไหมล่ะ ไม่มีทางหรอกเงินมันเยอะ พอเราเงินเยอะเนี่ยมันจะหาตัวยากตาเตอมันจะมองอะไรไม่เห็น มันเป็นไปไม่ได้เลยนะวัฒนาอัศวเหมก็หนีก็ดีไปประชา ก็หนีก็ดีไปเยอะแยะนะการเมืองหนีไปจับไม่ได้หรอกเงินอยู่เยอะ ใครก็แล้วแต่มีเงินเยอะในเวลาหนีออกต่างประเทศจับไม่ได้ไม่มีใครส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรอกมีส่งมาคนเดียวคือลาเกต มีลาเกตคนเดียวที่ศาลแคนาดาส่งมานอกนั้นไม่มีแล้วครับยิ่งลักษณ์เลยก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วโพสต์ทุกวันอ่ะ นะโพสต์วันนั้นวันนี้ไปเที่ยวไปกับหลานไปอะไรไม่เห็นไปจับมากล้าหรอกหนึ่งเขามีเขารวย สองมีอำนาจทางการเมืองเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใครเนี่ย ใครจะไปจับก็กล้าเลยครับพันตำรวจโทไวยพจน์อะไรสสพลังประชารัฐเก่าหรืออันนั้นก็มีหมายจับก็กล้ามาหาตัวตัวเองไม่มีหรอก เศรษฐีเนี่ยมันหายตัวได้ ใครมีเงินเนี่ยมันหายตัวได้กระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันเป็นแบบนี้นะครับ มันมีตำรวจสีเทามีอัยการสีเทามีทนายสีเทาคนสีเทาๆมารวมกันมันก็เป็นไงสั่งไม่ฟ้อง เมื่อเทา มาเจอกัน คนแบบไหนก็ดึงดูดนะทนายเทาก็ไปรู้จักตำรวจเทารู้จักอัยการเทา ทนายใสสะอาดก็รู้จักตำรวจใสสะอาดแล้วก็อัยการใสสะอาด เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเทาๆมันจะดึงดูดกัน นะแป้งนาโนดก็ไม่รู้จักตำรวจเทาไม่รู้จักอัยการเทาสุดท้ายมันก็เป็นไง สัจจะไม่มีในหมู่โจรก็โดนหักหลังกันไป นะจนต้องออกมาอัดคลิปบอกเอ้า ไอ้กูไปชิงตัวประกันให้จรวดทำไมกูติดคุกอยู่คนเดียวล่ะตำรวจไม่โดนอัยการไม่โดน อย่างนี้หนูไม่ยอมนะหนูแป้งไม่ยอม กูติดคุกอยู่คนเดียวใครจะยอมล่ะ นะก็มึงเป็นคนสั่งให้กูไปอุ้มตัวไอ้จรวดไม่ใช่หรือ นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับนี่เป็นเรื่องขำๆมานะไปปล้นมาด้วยกันแต่กูติดคุกอยู่คนเดียวแต่พวกมึงรอด นะเนี่ยแหละครับสังคมไทยแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยสัจจะไม่มีในหมู่โจร เพราะฉะนั้นใครแล้วแกทำธุรกิจสีเทาเนี่ยค้ายาวิ่งเต้นล้มคดีไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออัยการหรือทนายแล้วแก เรื่องพวกนี้ไม่มีสัจจะเพราะอะไรทำผิดกฎหมายหมดทุกอย่างทำผิดศีลธรรมเพราะฉะนั้นสัจจะไม่มีในหมู่โจรจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยโปรโมทเพจ ทนายคลายทุกข์ให้ด้วยช่วยกันโปรโมทเพจครับ นะครับนี่คือประเทศเราครับ นะ ทุกวันนี้ก็ต้องมีเส้นมีพวกมีอะไรต่างๆมีตังค์ที่สำคัญต้องมีตังค์หาตังค์เยอะๆนะ ประหยัดประหยัดกันหน่อยทำมาหากินเก็บเงินไว้ นะเพราะเงินจะทำให้เรารอดคุกได้ นะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ ประชาชนจะได้หูตาสว่างจ้า นะครับสว่างจ้ากันนะ จุกรูจุกรู นะครับสบายๆกันนะครับ จับโจรที่มีอำนาจ จับอะไรอ่ะ จับหัวกลายเป็นหางจับหางกลายเป็นหัวครับ ก็คดีหมูเถื่อนจะจับเจ้าสัวได้หรือไม่มีทางครับ ไปจับอะไรเจ้าสัวเจ้าสัวก็มีเงินกี่แสนล้านอ่ะเขาก็โทรสั่งเหรอ เปลี่ยนตัวอธิบดีกูหน่อยแป๊บเดียวก็ไปแล้วโดนหมูเด้งไปแล้ว เขาเรียกว่าอธิบดีหมูเด้งจุกรู จุกรูอธิบดีหมูเด้ง เขารู้กันทั้งบางครับ ว่าอธิบดีโดนหมูเด้ง นะสืบไปสืบไปตัวการใหญ่ไอ้ชิบหายตัวการใหญ่กลายเป็นกู นะกระทบธุรกิจกูแล้วใครจะซื้อกูล่ะ ใครจะมาซื้อหมูกูล่ะตลาดหลักทองหลักทรัพย์อีกหุ้นเงินกูตกชิบหายหมดเลยใครจะมาแดกหมูเถื่อนของกูล่ะหลักฐานแม่งก็แน่น ตอนนี้เหลืออย่างเดียวครับ บรรดาเจ้าสัวทั้งหลายบางคนบางท่านซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครไปซื้อหมูเถื่อนจากชิปปิ้ง ตอนนี้สู้คดีเหลืออย่างเดียวครับขาดเจตนา ซื้อหมูเถื่อนเป็นหมื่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 นตู้ โดยขาดเจตนารู้เท่าไม่ถึงการต้องเปิดเพลงธรณีกันแสง นะครับก็รู้เท่าไม่ถึงการครับ รู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่รู้ว่าเป็นหมูเถื่อนเราไม่รู้ว่าเครื่องในหมูนี่เป็นของที่นำเข้าโดยการทำผิดกฎหมายเราไม่รู้เลยครับ เราเชื่อโดยสุจริตเราเชื่อมากเลยแต่อย่าลืมนะครับคุณซื้อในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด นะครับเพราะคุณซื้อหมูเถื่อนเนี่ย จากชิปปิ้งจากอะไรต่างๆในบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเจ้าสัวมันเยอะ นะเยอะบางคนก็อ้างตัวเป็นเจ้าสัว คือคุณก็รู้ว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดเยอะแล้วคุณก็กำไรเยอะ นะครับ พอคุณซื้อมาในราคาถูกคุณกำไรเยอะสบายนะครับทำให้เกษตรกรรายย่อยในประเทศก็เจ๊ง นะเราก็ได้รับความเสียหายเพราะอะไรเพราะต้นทุนสูงกว่ากำไรน้อยกว่าก็สู้คุณไม่ได้ก็เจ๊งอ่ะชาวบ้านยังไงก็เจ๊งไอ้พวกเจ้าสัวนี่ก็รวยก็รวยไปอีก ต้นทุนหมูที่ซื้อมาขายก็ถูกอีกกำไรก็เยอะ รวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซากรวยอยู่นั่นแหละ นะครับแต่ชาวบ้านก็เป็นไงต้นทุนสูงขายก็ได้กำไรนิดเดียวจนแล้วจนอีกนะคือประเทศไทยเนี่ย มีนักการเมืองขี้โกงบริหารชาติมีเจ้าสัวสีเทา คอยสนับสนุน อยากทำอะไรอยากขึ้นราคาสินค้าอยากทำอะไรต่างๆอยากยกเว้นกฎหมายหลักเกณฑ์ก็เป็นไงก็โทรหานักการเมืองเพราะกูสนับสนุนพรรคมึงเอาไป2 ล้าน พรรคมึงเล็กไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเอาไป500เพราะฉะนั้นในเมื่อกูจ่ายเงินให้สนับสนุนให้พรรคมึงแล้วมึงก็ต้องไปไง เอาตามกูไอ้นี่มันจะตรวจไปตรวจมานี่หมูเถื่อนมาถึงกูแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้ก็บอกมีนายทอทหารคนหนึ่ง ไปเสนอเงิน10 ล้านให้กับเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรรายงานข่าวนะ ไม่รู้จริงหรือเท็จ ไอ้มึงดำเนินการตามนี้กูหน่อยนะเรื่องหมูเถื่อนนะเอาไป10 ล้าน ตอนนี้รู้แล้วว่านายทอทหารคือใครครับเขาบอกว่าเป็นนักไลฟ์สดคล้ายๆผมเนี่ย นะชอบจัดรายการทางด้านการเมืองเป็นนักแฉแฉคนนั้นแฉคนนี้ชิบหายแล้ววันนี้เป็นไงโดนแฉแล้วจุกรู ตายห่าแล้วครับนักข่าวโทรมาบอกพี่เด คนที่ไลฟ์สด แฉคนนั้นแฉคนนี้ ทางด้านการเมืองแฉอะไรต่างเอาตายห่ากลายเป็นคนที่ไปเสนอเงิน10 ล้านให้กับเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรแล้วหรือไม่อย่างไรตายห่าแล้วครับ ก็ดูกันต่อไปว่าจะมีการดำเนินคดีหรือไม่เพราะคนนี้เขาก็อ้างว่าใกล้ชิดรัฐมนตรีรู้หมดไอ้เรื่องนั้นข่าววงในแฉคนนั้นคนนี้เอาตายแล้วครับ กลับไปเสนอเงิน10 ล้านให้กับเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ยืนยันนะผมดูข่าวแล้วก็บอกว่าเขายอมรับกับเสียงผมเองครับ เสียงผมเองครับ เสนอเงิน10 ล้านให้เจ้าหน้าที่จัดการคดีนี้หน่อยน้องเอาไป10 กิโลจุกรู นะผมก็นั่งจัดรายการนี้ไม่เห็นมีใครเสนอให้สัก10 ล้านเลย ผมนะครับไม่ต้องส่งเงินมาให้ผมเอาไวน์อย่างนี้ครับส่งแต่ไวน์ครับ นะส่งแต่ไวน์มาให้พี่เดพอพี่เดนี่ไม่เอาเงินนะครับเอาแต่ไวน์ นะเพราะผมเป็นคนขี้เมาครับ นะเราจะหันมามองฉันหน่อยสิเนี่ยนะพี่เดไม่มีอะไรครับ นะขอแต่ไวน์ นะครับ ไม่มีอะไรครับรายการผมไม่ใช่รายการมา รับบริจาคเรียกเงินขายสินค้ายาปลุกเซ็กยาทาหัวล้านอะไรไม่มีนะครับผมนะ ยาปลุกเซ็กก็ ไวอาก้าผมไม่ได้ขายนะ นะครับเพราะว่าผมก็สบายๆนะครับ <coughs> นะซัดไวน์มาวันนี้โอ้โหขวดกว่าเลยวันนี้เชิญนักข่าวมา 4-5 คนมานั่ง กินข้าวที่คอนโดเขานั่งคุยกันเคลิ้มไป หมดไป 2-3 ขวดนะไวน์ นี่ผมก็เริ่มจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว ไอ้กูเป็นใครวะเนี่ยก็เริ่มงงแล้วเนี่ยครับก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมพูดในแม่งเรื่องจริง เรื่องจริงสังคมทุกวันแม่งสกปรก อย่าเชื่อคนง่าย อย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนเงินง่าย อย่าใจง่ายอย่ายอมเสียตัวให้ใคร นะโดยเฉพาะคนแก่ๆที่ชอบเล่น Facebook YouTube พอใครก็ทักหน่อยหน้าตาดีๆหน้าอกใหญ่ๆก้นใหญ่ๆหน่อยแต่งตัวโป๊ะๆก็ไงโอนไปครับ นะความอยากเป็นเหตุสังเกตง่าย ความอยากเป็นเหตุสังเกตง่ายสุดท้ายก็หมดตัวครับเกษียณมาได้มา 3-4 ล้าน โดนไปไง โดนหอยหลอกไปหมดเลย นะหอยแมลงภู่หรือหอยนางรมก็ไม่รู้แล้วครับ มารู้อีกทีเอ้ากลายเป็นหอยเน่าสิจุกรู แกอย่าตัณหากลับ